อ่ะนะติ้งก่อนติ้งก่อนติ้ง <laughs> สวัสดีค่ะ เอฟ ซี WhiteChocoCats
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะแพทมาอยู่กับอาหารแมว Bellotta
เฮ้ยพี่แพท Bellotta แบบซองอ่ะเหมือนเราเคยรีวิวตอนที่อยู่คอนโดแล้วนะ
<laughs> ใช่ค่ะแต่วันนั้นเป็นสูตรเก่าแต่วันนี้มาแบบสูตรใหม่
นะ เฮ้ย
อืม
ยังไง
เพื่อนๆจะทราบทราบไหมคะว่าอาหารแมวเนี่ย
ครับ
นอกจากให้ความอร่อยแล้วอะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงมากที่สุดเลย
มองข้ามไม่ได้ด้วย
ก็คือสุขภาพของน้องแมวนั่นเองเมื่อเวลาเราให้อาหารเขาไปเนี่ยอาหารนั้นจะปลอดภัยกับเขาหรือเปล่า
แน่นอน อืมจริงนะ
ฉะนั้น Bellotta ก็เลยออกสูตรใหม่สามไม่
ไม้ที่หนึ่งคือ
ขึ้นมา ไม่เติมเกลือ
ไม้ที่สอง
ไม่ใส่โซเดียมไนไตรท์
และไม้ที่สาม
ไม่ใส่วัตถุกันเสีย
โอ้โหนะครับ
อร่อยแบบมีคุณค่า
นะ
อืม
ปลอดภัยต่อน้องแมวเรา
ใช่แล้ว
นะครับทั้งหมดมีกี่รสชาติ
มีแปดค่ะ
นะ
แต่วันนี้เรามีแค่หก
เราเราหาได้แค่หก
<laughs> ใช่แล้ว
นะซึ่งก็มีหลายสูตรเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าเราจะแกะอันไหนให้กับน้องเหมียวเรานะพี่แพทนะ
อืม ใช่ค่ะรับรองค่ะคำเดียวเหมียวหลง
เฮ้ยอุ้ย
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่แช่ตุ้งแช่มาละ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ <laughs> ค่อยๆขยับมาแล้วเสียงนี้คือเสียงแห่งความอร่อย
อืมพี่ริมาละคนแรกอะแม่แพท
อ่ะเลือกเลยลูก
อันไหนก็นี่ไงดมสีเหลืองไงแม่
อันนี้เหรอคะ
ใช่แล้วแกะเลยหนูหิว
อืมอันนี้คือปลาทูน่าและไก่
ชัวร์เปล่า
ในเยลลี่
เวลาฉันไม่ใส่แว่นนี้ก็หนาวๆร้อนๆเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ
อืม ไอ้ยะไอ้ยะ
เอาล่ะเรามาดูข้างในกัน
เดี๋ยวเฮ้ย
นี่
มาตับก็มาเห็นไหมแม่ตับก็มา
พอไหม
หอมไหม
พอไหม อุ้ยมากันใหญ่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้อะไรลูก
เอาตรงนั้นเลยเหรอลูก
มันอดใจไม่ไหว
นี่สามไม้นะครับสามไม้
นี่ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ
อืมเฮ้ยโอ้โหคำเดียวเหมียวลุม
โอ้ นี่
ใจเย็นฟินใจเย็นฟินฟินพี่มาริมาก่อนตามคิวนะครับตามคิวนะครับพี่มาริก่อนอ่ะเลยรีบรีบรีบแกะเลยแม่แพทรีบรีบแกะเลย
โอ้โห เอาลูกเอาลูกเอาลูก
อ่ะอ่ะแกะแกะเลยเดี๋ยวปอนถ่ายพี่มาริก่อนแม่แพทแกะเลยโอ้โหไม่ได้แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว เบลลอตต้าล้มหมดแล้ว
ตามมาซองที่สองอะไรทางสองอะไร
นี่
ที่สอง
ทูน่าปลาซาบะ
ไหนขอดูก่อนชัวร์เปล่า
ทูน่าหน้าปลาซาบะ
อ่ะมาแกะ
เรามาดูหน้าปลาซาบะ
เมื่อกี้ ตับมาอันดับที่สองนะครับแม่ แม่จะแซงคิวให้ฟินไม่ได้นะครับแม่ ใช่ไหมน้องตับ
ตาบนี่ อุ้ยหอมไหมคะหอมไหมคะฟิน
ฟินฟินฟิน ฟิน ฟินเป็นเด็กไม่ดีนะเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนโอ้โห
นี่จะให้จะให้จะให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนค่ะว่าความชุ่มฉ่ำของเขา
นะครับ โอ้โหน้ำเยอะนะอย่างนี้ก็ก็ดีกับน้องแมวนะพี่แพทนะ
แบบว่า ดีกับน้องแมวมากลูกเดี๋ยวก่อนลูกใจเย็น
อือหือโอ้โหนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เคาะเคาะกินเองเลยนะ
นี่ มันชุ่มฉ่ำมากเลย
เออ อือหือ
นะ
กินกินเป็นไงกิน
กลิ่นหอมค่ะ ฮัลโหล <laughs> ผลิตจากปลาทูน่านะคะแล้วก็ปลาทูน่าเนื้อแดงบดละเอียด
ครับอ่ะ
มีโปรตีนอย่างสูงนะคะ
ฟินฟินแล้วยังไม่ได้เทเลยโอ้โห ดีเหรอมีน้ำนิดนึงด้วยเอาฟินใจเย็นลูก
มีมี นี่นี่นี่ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อือหือ เดี๋ยวขอแหมให้เพื่อนๆเขาดูก่อนเดี๋ยว
ใช่
นะฟินนะฟินนี่ก็จะกิน
นี่ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม
อ่ะ เห็นละเห็นละอ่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 ะให้ฟินกินต่อได้เลยครับ
นี่ <laughs> โอ
น้องปีก็ร้อง
้ อ่าเดี๋ยวเรามานี่เลยค่ะปลาทูน่าหน้าปลาแซลมอน
อันนี้รสชาติต่อไปคือ แซลมอนนะอันนี้ไม่ซ้ำใช่ไหม
ไม่ซ้ำอืม
อ่ะแกะแกะแกะ บิดบิดบิด เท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 
ปลาแซลมอนค่ะนี่ปลาแซลมอน
เอ๊ะ อืมมันก็จะคล้ายๆกันนะพี่แพทเนาะ
มันคล้ายๆกันค่ะเพียงแต่ว่าอ่ามันจะมีพวกท็อปปิ้ง
อ่า ส่วนผสมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ข้างในใช่ใช่ใช่แต่ถ้าอ่าอันนี้มันส่วนผสมหลักเขาอะค่ะเขาจะเป็นปลาทูน่านะคะปลาทูน่าที่มีโปรตีนสูงแล้วก็
ครับ อ่า
ที่เห็นเป็นสีแดงเนี่ยคือ
ครับ
อ่าไม่ใช่การผสมสีนะคะแต่ว่าจะเป็นปลาเนื้อแดงบดละเอียดค่ะ
อ่า
อืมนะคะ
อืมกินกันยุบยับยุบยับเลยครับ โอ้โหพี่มะลิกินหมดเลยแพท
<laughs> ของโปรดของโปรด
อือหือ อันนี้ก็จะดีต่อแมวระยะยาวเนาะอย่างน้อยก็ไม่เค็ม
ใช่ค่ะก็คือไม่ใส่เกลือ
ครับ
ไม่ใส่โซเดียมไนไตรท์แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสีย
อ่าครับแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำของน้ำเนาะ
มีความชุ่มฉ่ำค่ะ
หนักเท่าไหร่
น้ำหนักอยู่ที่แปดสิบห้ากรัมค่ะอาหารแมวแบบซองเนี่ยนะคะ
อืม
จริงๆมันจะมีพวกเอ่อทอรีนนะคะก็คือกรดอะมิโนที่จำเป็น
อืม
นะช่วยบำรุงหัวใจ
อืมฮึ
สายตาแล้วก็ระบบสืบพันธุ์
ครับผม
วิตามินแร่ธาตุเนี่ยช่วยในการบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงแต่ที่สำคัญก็คือมันจะมีพรีไบโอติกด้วย
อ่าฮะ ช่วยในเรื่อง
การทำงานของลำไส้
อืม
ระบบขับถ่าย
ครับผม
แล้วก็มีการเพิ่มไฟเบอร์เพื่อให้ลำไส้มีสุขภาพแข็งแรง อะไรค่ะก็ตอนนี้ก็อิ่มกันไปแล้ว
สลายโตไปเรียบร้อยแล้ว
และนี่คือผลงาน
อ่า คือเมื่อกี้เราแกะเนี่ยหนึ่งตัวต่อหนึ่งซองนะพี่แพท
ใช่ หนึ่งซองไม่ใช่น้อยค่ะแปดสิบห้ากรัมเลยทีเดียว
เออ
โอ้ยแน่นมาก
เนี่ยตรงไหนพุงปิ้นกันไปแล้ว <laughs> มีไหนอีกไหมจะโชว์หน่อยนี่ข้างล่างนี่ของปิน
ข้างล่างอีกข้างล่างอีกสอง
นี่ ไหนดูดิหมดจริงนะเออเนี่ยเหลือนิดนิดหน่อยๆอันนี้เป็นธรรมชาติของแมวอ่าโอเคโอ้โหพี่แพท
อืม ใช่ โห
ไม่เคยผิดหวังนะ Bellotta เนี่ยนะ
ไม่น่าเชื่อ ใช่ค่ะ
ครั้งที่แล้วกระป๋อง
โอ้
โอ้โหแทบจะเอาหัวมุดจำได้ไหมแทบจะเอาหัวมุดเลยอันนี้เปียกอืม
ย
อันนี้ก็เป็นความสบายใจของทาสแมวพี่แพทที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากอิ่มอร่อยเนี่ย
ใช่ค่ะ ยังปลอดภัยด้วย
สุขภาพดีด้วยนะ
ถูก
ของพวกเนี้ยระยะยาวเนี่ยถ้าอาหารไม่ดีเนี่ยมีผลต่อน้องแมวแน่นอนนะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่
Bellotta เนี่ยเขาก็เล็งเห็นตรงจุดนี้
เออ
อืม
ก็ก็คืออะไรง่ายๆถ้าไม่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 ดีอ่ะไตถามหาแน่นอน
ใช่ครับผม
อืม โอเค
เนาะ และเดี๋ยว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 อะไรอะไรอยู่ข้างหน้าแปลกปลอมเข้ามา
เป็นซุปค่ะ
ครับผม
เป็นซุปใสของ Bellotta
อ่า
นะคะซุปใสเดี๋ยวเราจะรีวิวกัน
คลิปหน้านะครับก็คือให้แพทเกริ่นนิดนิด
ให้ใช่ค่ะ มันจะมีทั้งซุปสกัดไก่สกัดหรือทูน่าสกัด
จ้า
นั่นเองเพิ่มความอร่อยในรสชาติของอาหารและที่สำคัญคือเพิ่มน้ำให้กับร่างกายของน้องแมวนั่นเอง
ใช่ครับผมเนาะอัน
ซึ่งน้ำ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 ในเนี้ย
อ่า อืม
ประโยชน์มากมายเลย
ใช่ซึ่งถ้าเอาไปผสมกับอาหารเปียกของ Bellotta เนี่ยจะเพิ่มคุณค่าทางอาหารแบบ
โห
very good เลย
เว้ยฉ่ำมาก
เออแล้ว แมวเหมียวจะคิดคิดนะอ่ะ
โอเค
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
ก็ไปเพื่อนก็ไปหาซื้อกันได้นะคะตามร้านค้าทั่วไปเพทช็อปทุกที่มีหมด
หาซื้อง่ายมาก Bellotta นะ
ง่ายมาก หรือแม้แต่ในออนไลน์เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
เออ เอกลักษณ์ง่ายๆซองมีหู
โอ้
คำเดียวเหมียวหลงโอเควันนี้WhiteChocoCats เหมียวอยากลองไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเมียวเมียว
สวัสดีครั บ